สวัสดีครับพี่น้อง ลงมาเลาะ อัปเดตท้องทุ่งท้องนา เข้าหางใสแล้วพี่น้องใสแล้วหางใสแล้วเขานะ ไอ้ที่พอได้เกี่ยวอีกแล้วพี่น้องข้าวเดียวนี่สามสองสามมือนึงที่มาทายเอายังเขียวๆอยู่ มามือนี่หางใสหลายแล้วพี่น้องพอเกี่ยวกับมีแล้วพี่น้องเบิ่ง หางห่วงใหญ่ มันเป็นโรคที่มันเป็นโรคนั่นบ่แม่นเป็นเข่าน้ำเข่าดอกพี่น้อง มันเป็นน้ำแมงไม้แมงแคง พวกแมงแคงครับพวกแมงแคงครับโป้น้อยๆมาเจาะ มันมาฉี่มาเหี่ยวใส่พี่น้องนี่ นี่มันมาฉี่มาเหี่ยวใส่ พุ่นนะพี่น้องเอ้ยก้มหอมเลย สูงเด้พี่น้องว่าบ่สูงพุ่น เขา หญ้ากระสูงเขากระสูงแล้วหมองนี่ แต่ว่าเขาหมองนี่พี่น้อง งามเลย นี่บ่บ่คันนาสูงสูงนะพี่น้องนี่ ถ้าปานนั้นก็เพียงเอิกผมคันนานี่ เข้าก็ได้ นั่นนะพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่บ้านว่าเดี๋ยวรถเกี่ยวดอกพี่น้องว่าเดี๋ยวเพราะว่าสิลุยน้ำเกี่ยว เว่าอีกคลิปนี้ก็คือเก่าพี่น้องพุ่นน่ะน้ำ สิลุยน้ำเกี่ยวบ่ไหว พี่น้อง โอ้เขาหักห่วงใหญ่หลาย ติงทำบ่ล่ะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งเขาความใกล้สิพอเกี่ยวอีหลีได้พี่น้องพุ่นน่ะ น้ำก็เป่ง ออกแล้วก็อันนั้นละ พี่น้องเขา หางพร้อมเหลืองแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แล่นน้ำอยู่ดีๆเด้แล่นน้ำดีดีนั่น แล่นน้ำดีดีพี่น้องเลยนี่มันแล่นดีหลายแล่นน้ำนะ เบิ่งเด้อพี่น้องงามหลายเขา พุ่นน่ะห่วงเขาพี่น้อง ห่วงใหญ่ครับ ห่วงใหญ่ครับได้พี่น้องเขานี่พุ่นน่ะ ได้ห่วงใหญ่เขา ใหญ่จนว่าหักแล้วพี่น้องพี่แต่ขนาดซ้ำนี้ยังหักเลยนะ โอ้ย หักก่อนแล้วก็มี <coughs> หัก เขาหัก เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ของเพิ่นก็กำลังสอด ทางนี้ไก่สีพอเจียว ทางนี้พอเจียวทางนั้นก็ก้มแล้วครับ พาสิเฮ็ดเข่าต่อสองพี่น้องลองเบิ่ง รถเกี่ยวแล้วก็ ตัดซังเข่าออกต่ำๆจังหน่อยเหลือจัก ประมาณ สามสี่นิ้ว จงไว้พี่น้อง มันเป็นเต่าเข่าต่อสองครับ มันปงลูกลูกเข่าปงแล้วก็สิเป่งน้ำว่านปุ๋ย ลองเบิ่งพี่น้อง ที่ได้คือดังหมายบ่ เพราะว่ามันยังค้าเข่าเหนียวอยู่ อันปีนี้เฮ็ดบ่ได้ปีหน้าที่ได้เฮ็ดได้เต็มที่ครับ เพราะว่าสิใส่อ้อย ทางนี้สิใส่ข้าวเจ้า สิใส่ข้าวเจ้าพี่น้อง ใส่ข้าวเจ้าฟังทั้งลุม ข้าวเหนียวฟังทั้งเทิง ปีหน้าพี่น้องลองเบิ่ง ข้าวเหนียวสิใส่จักสองไร่ ข้าวเจ้าก็สิใส่จักสองสามไร่ครับปีหน้า ลองเบิ่งพี่น้องเปลี่ยนเปลี่ยนเลนเปลี่ยน เป็นเปลี่ยนเข่ามาใส่ ฟังทั้งนี้ใส่ข้าวเหนียวฟังทั้งลุมใส่ข้าวเจ้าไปทางนี้พี่น้อง เปลี่ยน เปลี่ยนเลนก่อน นี่ครับ เขา ไอ้ที่พอเกี่ยวแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำทั้งนี้ก็บ่มีแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งรถห่วงเขาพี่น้องเอ้ย นะห่วงเขา โอ้ยหักแล้วเนาะ เอาเข้าไปไว้ในพุ่นครับ เก็บภาพบรรยากาศ น้ำก็มีแน่น้อยๆนิดๆน้อยๆพี่น้อง นะเขา โอ้เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่พี่น้อง ดีใจอยู่เราเห็นหางใสแล้วมาเบิ่ง พี่น้องพุ่นนะห่วงเขา มันห่วงน้อยเลยพี่น้องทั้งพี่คือกันละ กำลังขึ้นเต็มที่คือกัน คันห้างนี่ก็สิงามครับนี่เขาเจ้า พ่นห้างมองนี่ พ่นได้พอดีเลย มองนี่ เขากำลังสอด ครับบ้านอีสานเอิ้นว่าเขากำลังสอด ออกรวงครับ โอ้ย ห่วงใหญ่อะไรก็ล่มพี่น้องเอ้ย หัก ห่วงใหญ่อะไรก็หัก งามเลยพี่น้องเขา โพดไป แต่เนี่ยเหลียงหางใสซ้ำนี่หางใสแล้วล่ะพี่น้อง กลมแล้วม้วนนั่นนะก็ทันกันอยู่หรอกครับพี่น้องก็ที่ที่ทันกันอยู่ อันนั้นนั่นก็ได้ สุดยอดแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งน้ำให้นี่ก็ กำลังสอดกำลัง กลมครับ ตัดที่หลังครับนี่ตัด ไปก็กรกฎา เขา เบิ่งหญ้ารถพี่น้อง ขนาดตัดนี่พี่น้องขนาดตัดไม่ป่านนี่อยู่หญ้า เอาบรรยากาศพี่น้องพี่น้องเบิ่งครับ กำลังทันกันแล้วพี่น้อง อยู่ไปเบิ่งเขา เตี้ยจักหน่อยพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็เขาเขาเจ้าครับ สอดขึ้นพี่น้องกำลังสอดข้าวเหนียว อันนั้นเพราะว่าบ่ได้ดีปานใดครับเพราะว่าคัน มันเสมอนี่โอ้บ่ต้องห่วงแต่ว่าสิได้หลายก็ดำอยู่พี่น้อง เขาปกติก็ได้หลายก็ดำอยู่แล้วมันห่วง อันนั้นก็กันครับ แต่ว่า อาจสิบ่ห่วงใหญ่เท่อดำ แต่ว่าก็ได้หลายคือกันห่วงใหญ่คือกันล่ะพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ กำลังสอดใส่ปุ๋ยหมากเพิ่นใส่ปุ๋ยหมากครับ กำลังสอดสัตว์ขึ้น เขานี่ก็ดีอย่างนึง ใกล้ที่ออกรวงใกล้ที่ สอดก็ สูงสอดขึ้นสอดขึ้นพี่น้องพี่ทั้งพี่คือกันพี่น้อง น้ำที่เป่งออกอะ อันนั้นแหละ เขาที่อันนั้นก็กำลังขึ้น โอ้ย หนาตึ๊บเลยพี่น้อง เขา แต่ว่าได้ก็ปีกไก่นี่ให้นี่พี่น้อง ปีไก่นี่มันหนาแห้งกว่านี้ แต่กระล่มเนี่ยพี่น้องปีไก่นี่งามไหลคือกันแหละ เขามะลิปีไก่นี่พี่น้องปีนี้เขา กอคอสิบห้าครับ ปีนี้กอคอสิบห้า มะลิกอคอสิบห้า ครับ โอ้เอา เตี้ยก็ถอกออกรวงแล้วครับ พี่น้อง ออกรวงแล้วออกรวงแล้ว ตัดเตี้ยพอครับตัดตำตัด หลายพอนี่ นี่ครับ แต่ว่าเตี้ยได้พี่น้องเตี้ยกับเพียงแอวนะ กลมลงเกลียวพอดี <laughs> ได้อยู่ดอกพี่น้อง ก็ได้ แก่อยู่ดอก ใครก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เขา มันเกิดบ่ค่อยดีครับ บ่คือเขาเจ้ามะลิ น้ำก็ยังไหลอยู่พี่น้อง ปีนี้ ก็ซ้ำนี่แหละครับได้เป่งจักหน่อยก็สิได้เป่งอีกแหละครับพี่น้องเป่งน้ำออก เป่งออกน้ำออกไว้ เขา ตั้งท้องตั้ง นี่ละ บรรยากาศไว้พี่น้องบ้างครับ รับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณนะครับเด้อครับขอบคุณให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงครับ สวัสดีครับ